สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อข้อเล่าพัฒนา เป็นจังไดเมื่อวานนี่มื้อนี้วันที่สิบหกเด้อเมื่อวานนี่เป็นจังได เด็กปู่ขุนไปได้แล้วเนาะแตกแล้วเนาะ พี่น้องผู้ติดตามเป็นจังไดเนาะ เอฟ ซี ผู้ติดตาม แตกแต่หังบ่ตรงดอกเนาะแต่ว่ารูดนี่เต็มเต็มเลยเนาะ ตัวผลเป็นตัวกลับสักเจ็ดศูนย์ผลเป็นศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเป็นสามศูนย์เจ็ด ถือว่าแตกได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ไปได้ เอฟ ซี เป็นจังไดก็บ่เห็นเห็นผู้ใดคอมเมนต์มา คันเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาให้ปู่ดีใจในเด้อ เนี่ย คอมเมนต์ในลาวมาให้แน่ในคลิปลาวมาให้เบิ่งแน่ว่าไผจังไดจังไดก็ได้ ให้กำลังใจปู่แน่ผู้นั่งเขียนนั่งเขียนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็มาเบิ่ง ก่อนสิไปเบิ่งอันของวันที่สิบเจ็ดก็เบิ่งอันเก่าก่อนเนาะ เบิ่งตัวอย่างบางตอนตัวเก่าก่อน เพราะว่า ของวันที่สิบห้าก็มีตัวนี้ล่ะนี่ที่ปล่อยออกไปแล้วที่มันผ่านไปแล้วเนาะมี เลขเคียงเลขเคียงบนก็มีเคียงบนล่างก็มีศูนย์หนึ่งห้า หกเจ็ดเก้าเนาะจับคู่ก็ห้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์สิบเจ็ด ห้าหก หกเจ็ดเจ็ดห้า เก้าเจ็ดเนาะวิ่งลูดเจ็ดกับศูนย์เนาะพี่น้องนั่นบ่ ของวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่ละ วันนี้ปูกะเลขสามตัวกะเก้าห้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ตัวกะเจ็ดเก้าห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ ที่ของ <coughs> วันที่สิบห้าบัดนี้วันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ผู้ใดบ่ทันเขามากกะ เขามาแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะ ติดตามปู่ขุนไว้ตลอดเลขปู่ขุนบ่นี้โดนดอก นี้ก็นี้เทียเดียวมือเดียวมือรุ่นมากก็เป็นของเฮาคือเก่า บ่กล้านี้ไปโดนเลขปู่ขุน บ่ว่าสิเป็นฮานอย รัฐบาลหรือลาวอยู่ได้ไผติดตามก็ลอง ให้ติดตามกันเบิ่งเด้อผู้ใดติดตามแล้วก็ได้ แชร์บอกต่อๆกันไป บ่ค่อยผิดพลาดดอกแม่นยำแม่นยำของปู่ขุนไปได้เนาะ ไปถึงดาวถึงเดือนได้ บ่ถึงกับสลบสลายเจ็ดงวดแปดงวดดอกต่องวดหอดเจ็ดงวดแปดงวดมีแต่เขาต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ เขามาเบิ่งเด้อผู้ใด อยู่จังใดไปจังใดพิจารณาเบิ่งของ มีเสียงเป่งๆปังๆในเด้อพี่น้องเด้อคือ เขาเจ้าเคาะแบบเขาเจ้าเขาแบบฐานภายในเนาะมีเสียงจักหน่อยอดทนเอาเนาะบ่เป็นหยังเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเขามาเบิ่งแล้วก็ มาเชียร์มาแชร์เด้อบัดนี้วันที่สิบเจ็ดศุกร์ที่สิบเจ็ดเนาะ เฝ้าๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าปู่มีงานหลายอย่างมีงานค่ำอยู่ คันบ่เฝ้าก็สิบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ สิมาติดทองติดหยังปู่ก็สิได้ลงไปคือเจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่ เอามื้อนี้ของวันที่ สิบเจ็ดเนาะมาเบิ่งกันเด้อเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เชียร์มาแชร์กันหลายๆ ให้เขามาแล้วก็ได้มาติดตามมาเชียร์มาแชร์กัน เบิ่งกันโอ้ ติดอันนั้นจักหน่อยยับกล่องกันเด้อพี่น้องเด้อ ยับกล่องจักหน่อยกันเอ้ย ยับกล่องจักหน่อยกัน เอามาเชียร์มาแชร์มา ติดตามกันเด้อบอกพี่บอกน้องบอกหมู่พวกเอา มื้อนี้ของวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็เคียงเลขก่อน เคียงบนรางก่อน บนรางเคียง บนราง บนรางเคียง ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด เจ็ดแปดเก้าแปด เก้าหลายตัวแน่เด้อเที่ยวนี้พี่น้องเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัว เกินไปตัวหนึ่ง มันมาจังสันเนาะอย่าสิว่าลังเทียมีหน่อยมีหลายมันบ่คือกันเด้ เด็กแต่ละสูตรแต่ละมือเขามาออกมาแล้วมันสิจับออกมาเป็นจังสี่ อย่าสิว่าเอ้าเลขคือหลายกว่าเก่ามันบ่แม่นจังสันมันเลข มันมาแบบนั้นพี่น้องเอ้ย มันมาจังสัน เอาเลขวิ่งวิ่งไว้ก่อนเลย วิ่ง วิ่งก็เอาไปหลุดคือเก่าละพี่น้อง วิ่งมันสิมี เลขเป๋าแถมอยู่เด้อเป็นตัวแถมซื่อๆดอก อยากจับก็จับบ่อยากจับก็บ่เป็นหยัง คือเลขเลขเป๋าเลขเบิ้ลนั่น สิแถมไม่ให้อยู่ เดี๋ยวนี้มันเบิ้งแล้วมันมันมีไหม เลยจับแถมไม่ให้เลยฮะเทียมัน มันเข้ามาเนาะ ก็เลยสิเหลือหลายคู่จักหน่อย หลายก็หลายน้ำเลขเบิ้ลนั่นละ รูด รูด อันนี้ก็ จับคู่เลย จับคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สอง สามศูนย์ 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 สามศูนย์แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกแล้วก็ ศูนย์หก สองสาม สองสาม เก้า เก้าสี่ เก้าศูนย์ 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 หกเก้า หกเก้า นี่มาแปดคู่เด้อพี่น้องเด้อ แปดคู่ วันนี้เลขแถม อันนี้แล้วแต่สิจัดว่าจัดดอกอันนี้คือเลขแถมมัน เขามาเบิ้ลสองสอง พออยากจัดก็จัดบ่อยากขัดขันมันขัดกับพานคือเอามา อันไหนซื้อหัวใต้หัวใต้เห็นงวดนี้ ซีซีมันมาแปลกๆ ซีซีเก็ตเก็ตตะกี้ตะกอนปูก็บ่ค่อยจับดอกเลขเป๋านั่น มันมา เจ็ดเจ็ด แปดแปด มักคู่ใดก็จัดได้เลขเบิ้ลเด้อเสี้ยนเลขเบิ้ลจัดเอา นี่สิบสองคู่พุ่นน่ะเที่ยวนี่แต่ว่าสิบสองก็เป็นเลขเบิ้ลดอกเลขเคียง เลขเบิ้ลดอกว่าตามมาซื่อๆดอก มานี่เลข เลขสามตัวก็มี สองสามตัวก็มี ให้ย่างละสามหางเด้อพี่น้องเด้อ สองแปดศูนย์ แปด ศูนย์ สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ สาม แปดศูนย์ แปด สามศูนย์สอง ศูนย์สอง อ๋อ เอาบ่เอาตัวนี้บ่เอา ผิดแล้วอ่าบ่เอา เอาไม่เอาไม่พี่น้องเอาไม่ สามศูนย์สอง ศูนย์สอง สามศูนย์สอง สี่ตัวห้างเดียว อันนี้กลับหมุนแล้วสี่ตัวมาหางเดียวมี สาม มี สอง สาม แปดศูนย์ อ่ะนี่คือของ เลขหมุนเด้อพี่น้องเด้อเลขหมุนสี่ตัวสามตัว มานี่กะ เลขกลมเด่นเลขเน้นเนาะ พี่น้อง เลขเน้นเลขเด่น ล่อง เลขเด่น แปดศูนย์มีสองตัวแล้วสามแปดศูนย์สองแปดศูนย์เอา มานี่กะ เลขวิ่งกะ มีเลขวิ่ง ลูด แปดลูดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ กลมเด่น อันนี้ตัว ตัวกันตัวร่อง ม้วนนั้นก็กันหมดว่าแม่นสิปล่อยถิ่มเด้อมาได้สุดโตเด้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวกัน ตัวกันตัวกัน ตัวกัน หมู่นี่ล่ะ ตัวปล่อยมือ แต่ถ้าสิติดบ่ติดดอกอันเป่าๆเบิ่นๆเนาะพี่น้อง ผู้ก็ให้มา เป็นแนวทาง จัดซุมนี้ก็ทอกันไปเลยนี่ เอาให้ซ้ำกันเลย บ่หลุดดอกพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งมา ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปู ปูขุน อ๋อกลมเด่นกลมเด่นแล้วนะพี่น้องนะเอาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วก็ มาไลมาแชร์ให้เด้อของวันที่สิบเจ็ดเด้อบัดนี้ลาวพัฒนา เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้า จับคู่ก็ศูนย์สองสามศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์หก สองสาม เก้าสี่เก้าศูนย์ หกเก้า อันนี้หางเครื่องแถมๆไปซื้อๆดอกแล้วถ้าสิจัดบ่จัดนี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดแปดแปด นี่คือหางเคียง ของวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สิบเจ็ดกับตัวกลมเด่นตัวเน้นกะ แปดศูนย์ ตัวเดียว บ่มีสองหางเที่ยวนี้ กะ ลูดกะวิ่งลูดกะแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์จับลูดเลยเด้อพี่น้องเด้อจัดหนักจัดหนัก เมื่อนี้ก็เอามาฝาก ก็บ่พลาดดอกเพราะว่ามันเข้ามาแล้วมันว่าได้เข้าแล้วก็คือเข้าเลยดีของปูตะเกา เลขเบิ้ลก็อย่าปล่อยเผลออย่าปล่อยว่างไปเด้อเลขเบิ้ลเด้อเลขเบิ้ลก็ให้ไปได้ เลขเบิ้ลเลขสี่ตัวก็ สามตัวก็มีสองแปดศูนย์สามแปดศูนย์ สามศูนย์สอง สี่ตัวก็มี สองสามแปดศูนย์ นี่คือของวันที่ สิบเจ็ดพี่น้อง สิบเจ็ดที่จะถึงนี่ วันศุกร์ที่ถึงนี่ละ มืออื่น ของมืออื่นของมืออื่น จัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อจัดเต็มเด้ออย่าลืม จัดให้เต็มเข้ามา แล้วก็กดกระดิ่งกด ติดตามไปเด้อผู้ใด เข้ามาก่อนมีโศกหมานบ่ก็คอมเมนต์ให้เห็นในเด้อ ให้กำลังใจปู่ขุนมาในอย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ หน้าที่สีหลายๆแน่พ่อปู่ขุนในคาสมุดปากกา ค่าจัดทำค่าหัวคิดนะพี่น้องเนาะ ขอความเห็นใจอย่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องผู้ แอดมินทุกคู่เอ้ย เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้เขามาเบิ่ง กระเชียกระแซ่ให้นะ แอดมินผู้ใดเอาเลขปู่ขุนไปออกกะ กุมว่า ปู่ขุนอนุญาตให้เอาไปออกกะแซ่ให้แน่ แต่ว่าแซ่สิปิดอนุญาตนี้ว่าให้เอาไปเด้อแอดมินก็ได้ ลาวพัฒนาผู้ใดเข้ามา แอดมินผู้ใดเอาเลขปูไปออกกะแซ่ แซ่ส่องปูให้แน่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน มีโชคมีลาภ ทุกคู่ทุกคนเงินทองไหลมาเทมาเงินน่องทองไหลอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ สวัสดี